สวัสดีจ้า มาเด้อ มากินแกงเห็ดเด้อ เห็ดเผาะเก็บมาใหม่ๆ เนี่ย เนี่ย เต็มถ้วยเลยนี่
ได้สิยกให้
เออ เนี่ย แกงเห็ดเผาะจ้า เนี่ยนี่
เบิ่งเบิ่ง เนี่ย โอ้ โอ้ มันสิกลัว
แกงเห็ดเผาะใหม่ๆ กับซุปหน่อไม้พร้อมนี่ ซุปหน่อไม้เดี๋ยวนี้ล่ะนี่ <laughs> หน่อไม้อยู่นาเจ้าของ ซุปหน่อไม้
เอาเด้อจ้า
ผักอัน ผักหยังล่ะ ผัก
บักเขือเหลือง
ผักหนอก บักเขือเหลืองแน่ บักไฟแน่ อันนี้สะตอเฮาอยู่ไส
เอาลงรถไปสั่น
จักแล้ว คือบ่คือดอกว่าสะตออยู่รถ
ฮะ
บ่สิอยู่รถพุ้นตั๊ว
ฮะ สะตออยู่ไสป้าน้อม
นี่ นี่ วางอยู่ตู้เย็น
อะไรก่อน
วางอยู่ตู้หลังตู้เย็น บ่ได้ตู้เย็นนี่ล่ะ เนี่ย
นู่นเด้ เอากิน
กิน กิน อุ้ย สะออน สะออนนั่นเห็ดเผาะ
เนี่ย สะตอข่อย เฮีย 100 อ่ะ
ผักหนอก
เอาคุยเบ้
คำใหญ่ๆ เลยเนี่ย คน ซุปหน่อไม้ อ๋อ แซ่บแซ่บ
สวัสดีจ้า มาเด้อ มาเด้อ
หิวข้าว ไปเก็บเห็ดยังมา
แต่ละบวงนางนะแม่ เปียกน้ำ น้ำเปียก
โอ้ย ไปเก็บน้ำหนาวพุ่นน่ะ เห็ดก็ได้ คนหลายหลาย ปวดบ้านปวดเมืองไป
มันหอยเชียอยู่หม่องต่ำๆ ขึ้นสูงบ่ได้พี่น้อง มันสิงวย ไง จะย่างงวยหงายหลัง เก็บอยู่ต่ำๆ บ่ได้หลายดอก ซื้อตื้มเอาจ้า โอ้
แจ่วพริกดิบ
เดี๋ยวมันกัด แจ่วพริกดิบ
กินน้ำบ่ได้บัดอีหนู ใช่ค่ะ
เกลือเหลือง
ดอกผักใจ ผักใจ ดอกน้ำมัก อุ้ย
เข้านะ อุ้ย เข้าเย็นเถอะ
อุ้ย ก็มีไง
สดเนี่ย แกงเห็ดเผาะก็ว่าอยากแท้อยากว่า
กระเพาะอยู่หัว
เนาะ มือจับกับมือสั่น มาเลยจ้า
เบิ่งครับ
แกงแซ่บ ผักติ้วมันสิแม่ สุกไปเลยแซ่บ
ๆ ใส่ผักติ้ว แกงใส่น้ำ อย่านั่ง เบิดเท่านั้น แซ่บแฮง แซ่บคักแซ่บแน่ ลูกหน่อไม้ก็ฮ้อนๆ อยู่ แกงเห็ดก็ฮ้อนๆ
ผมไม่ได้จะลงมา
เห็ดเผาะ มันบอกจะน้ำใจว่ามันแก่หรอก
เอาละบางแก่ เป็นบางอันด้วย
ของกูติดมือ ผักหนอก มันก็ซุปหน่อไม้ <laughs> แซ่บคักแซ่บเนี่ย
อันนี้ก็ทุเรียน ออกจากป่าเฮ็ดได้ทุเรียน ทำทุเรียนต่อ
ครับ แซ่บ
เห็ดอันนี้มันกินแล้วมันอืดบ่
บ่ บ่อืด ไม่พอ มันอร่อย
น่าใหญ่อยู่เว้ย
ร้านจะบ่ได้กินแกงเห็ดน่ะ ไปซื้อน้ำหนาวแน่ ไปหาเก็บแน่
ไปหาเก็บได้ขีดหนึ่ง <laughs> ซื้อเอาได้โลนึง
คนหลายหลาย หลายคักหลายแน่คน รถจนจะบ่มีหม่องจอด
มันเกิดบ่ทันแล้วเห็ดเผาะกันไหน ผู้นั้นเคลียร์ ผู้นี้เคลียร์อยู่
เคลียร์นำก้นกัน
คนน้ำอ้อไว้จะกินเจ้าของบ่ล่ะ
หยัง
เฮ็ดนั่นน่ะ
บ่กินได้ แล้วมันเยิงไปล่ะ
อืม
กรดไหลย้อนมันผิดอยู่บ่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ ทำไม มันคลั่มไปมันคลั่มเนาะ
คาร่ำเอานะคะคาร่ำได้ เขาเย็นเขาอุ่น
เขือเหลือง
แซ่บ
มาเห็นซุปน้ำมัน
เปิดของมัน
ขออนุญาตใช้มือเลยพี่น้อง ม้วนผักก่อน
กินคักๆก่อน ปีนี้ ปีหน้าสิเกิดบ่
เกิดที่อ่อนเนาะ
พูดแล้วไปเก็บรอปากเอาเนาะ มันจักโมงเหรอ มันแล้วแล้วของบ้าน
เบิ่งถาม แล้วแล้วเนี่ย มันกินเลยเนาะ
อืม
ซึ่งขึ้นก็บ่กินบ่หิวได้สิจ่อย
นี่เหรอ เมื่อกี้
ยังเสียดายอยู่ <laughs> เสียดายความอ้วนอยู่ อุตส่าห์สะสมมันตั้งโดน ไม่เท่าไรเราเลยเด้
มันจะอยากหลักแขวยำก็บ่มีเห็ดเผาะ ยำก็บ่แหลก เขาแขวโหวด เออ หมากอันนี้ล่ะ หวานบานเลยเนี่ย
ปลาเขาก็นี่ พี่น้อง แกงเห็ดเผาะ
ใส่น้ำออจั่ว